เปลี่ยนที่มา 2-3 รอบแล้ว
สองชุด ขออนุญาตเสริมนะครับ เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ให้มาใช้บริการกับคุณปลา ขอบคุณมากครับ
อยากให้เนี่ยคำแนะนำลูกค้าท่านอื่นก็ ที่จริงคิดว่า ก็เป็น ที่ที่เราแบบมั่นใจเราคิดว่าเราไม่เสียเวลาเลย
อืม
ถ้าเรามาแล้วเนี่ยคือที่จริงตัวเองมาครั้งแรกเลือกเลยได้เลย
อืม
นะคะ จะไม่ได้เสียเวลามาครั้งที่1 2 3
อืม
เพราะว่าทุกคนเนี่ยอาจจะมีภารกิจมีงานอะไรต่างๆนะคะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยคิดว่าแนะนำว่าถ้าเราอยากได้ความน่าเชื่อถือถูกต้องสวยที่สุดในวันงานนะคะ
ข้อจำกัดนะครับอืม
โดยที่ไม่เสียเวลาไม่เสียเงินทิ้งเปล่าอะค่ะ ก็แนะนำว่ามาที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็ต้องเป็นที่ที่จะมีเจ้าของคือคุณปลานะคะ ช่วยมาดูแลเราเองโดยตรงเลยนะคะค่ะ
เซอร์ไพรส์ มาถึงเนี่ยตกใจเลย โอ้โหเนี่ยนึกว่าอยู่อิตาลี
อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะฝาก
แนะนำลูกค้า
ว่าที่เจ้าสาวของ ท่านเสท่านสารวัตรตำรวจทหารทั้งหลายเนี่ย ถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ สวัสดีครับ เสโจครับผม
สวัสดีค่ะหมอเติ้ลค่ะ รู้จักแบรนด์ฟินาเล่ที่ไหนก็คือเรา search เรื่องของชุดที่จะใช้ในวันงานนะคะ ก็จะเห็นใน Facebook นะคะ แล้วก็ IG แล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำมาค่ะว่าชุดสวย ค่ะมาที่นี่นะคะก็ เราเข้ามาเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าใน Facebook หรือใน IG เนี่ยมีแต่ชุดที่เราแบบเล็งไว้แล้วก็ชอบนะคะ
อือหือ
ทีนี้พอเรามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยชุดที่ให้เลือกเนี่ยมันก็เยอะมากเลย แต่ว่าก็จะมีน้องๆนะคะ แล้วก็คุณปลาเองเนี่ยช่วยแนะนำชุดที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดค่ะ จริงๆแล้วนี่เข้ามาที่นี่ก็เราเห็นชุด เราเห็นมาก่อนอยู่แล้วค่ะว่าชุดสวย นะคะ แล้วก็เห็นทั้งใน IG Facebook เนี่ยค่ะ แล้วก็เข้ามาดูจริงๆเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมาก จนเราแบบ เอ๊ะเอาชุดไหนดีนะคะ แต่ว่าพี่ปลาเขาแนะนำดีมากเลย ได้ชุดที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองมากที่สุดค่ะ มีเจ้าของนะคะ คือคุณปลาเนี่ยมาแนะนำโดยตรงนะคะ โดยที่มาตั้งแต่วันแรกหรือว่าวันที่ลองชุดมาวันที่ fitting เนี่ยก็ช่วยดูว่าชุดไหนที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดชุดไหนที่ขึ้นกล้องนะคะ เราก็เลยมั่นใจว่าเราใช้ที่นี่เราน่าจะเป็นชุดที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> เช่นเดียวกันค่ะ